เสี่ยยะจัดให้ครับผม จัดวีโก้เข้าใหม่ ตัวยกสูงจัดทรงยีราฟแคระนะครับผม โคตรหล่อเลยหน้าเชิดๆนะครับ เอ้า ดูรถเลย ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ไฮไลท์เลยดูห้องเครื่องเลย โอ้โห ห้องเครื่องโล่งเก็บสายฟงสายไฟนะครับ สวยกริบเลย งานเท่ๆ งานหล่อๆนะครับผม ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนเริ่มต้น 5,900 บาท มาพร้อมกับโรงแม็กเวลนะครับหล่อๆประตูคาร์บอนกระจกซับแควร์ด้านในนะครับ เครื่องเสียง 1 ชุดครับผม ค้ำเคด้านหลังนะครับเบาะเคอร์กี้พวงมาลัยนาดี้ไมล์ 140,000วัดบูธดิฟฟี่ เครื่องเสียง โอ้โห มันสุดจริงๆ เล้าๆเลย ฟังเสียงท่อหน่อยเอาฟังเสียงท่อ โอ้โห คักจริงๆโพดโพ ล้อล้นๆสุดจัดครับคันนี้ เอาด้านหลังอีก โอ้โห ชุดตรงชุดแต่งนะครับ โคตรหล่อฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียว สามารถจัดจบได้ทุกอาชีพนะครับ เกษตรกรค้าขายรับเหมาทำไร่ทำนานะครับ อาชีพยากๆทักมาหาเสี่ยยะ เสี่ยยะจัดให้ ราคาขายนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ 2.5 Prerunner ยกสูงจัดทรงยีราฟปี 2014 คันนี้ ราคาขาย 499,000 บาท FC ดูอยู่เอาส่วนลดไปเลย 20,000 บาท อ้าว ปีแรกรับดอกเบี้ย 0% 12 เดือน ผ่อน 5,900 บาท หลังจากนั้นผ่อน 8,900 บาทนะครับ ใครชอบใครถูกใจพิมพ์คำว่าสูตรพิมพ์คำว่าแจ๋วมา แล้วทักมาทางช่อง TikTok นะครับ มีลิงก์ไลน์อยู่กด add ไลน์เข้ามาเลยอ้าวเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม